ศัตรูคนใหม่ของนารูโตะได้ปรากฏตัวขึ้นในที่สุด ตอนนี้นารูโตะกำลังเตรียมตั้งที่ปรึกษาด้านกำลังรบใน5หมู่บ้านนินจาใหญ่ โดยให้ซาสึเกะและตัวนารูโตะเอง รวมถึงมาดาระ ฮาชิรามะ และโอบิโตะมารับหน้าที่ ทันทีที่นารูโตะพูดถึงแผนการ ดวงตาของฮาชิรามะก็เปล่งประกายออกมาโดยไม่รู้ตัว แต่สำหรับมาดาระกลับไม่พอใจอย่างมาก เขากอดอกแล้วถามนารูโตะว่าไม่ได้เข้าใจผิดใช่ไหม เขาไม่มีเวลาว่างไปเล่นขายของกับเด็กกลุ่มนั้นหรอก นารูโตะคาดไว้อยู่แล้วว่ามาดาระต้องคัดค้านแน่ ดังนั้นเขาจึงเตรียมข้ออ้างไว้ล่วงหน้า หลังจากการยกยออยู่พักหนึ่งมาดาระก็ยอมตกลงกับนารูโตะในที่สุด หลังจากนั้นนารูโตะก็หยิบกล่องใบหนึ่งออกมา เกี่ยวกับว่าใครจะรับผิดชอบหมู่บ้านไหน เขาตัดสินใจใช้วิธีจับฉลาก ผลสุดท้ายคือซาสึเกะรับผิดชอบหมู่บ้านคุโมงาคุเระ โอบิโตะจับได้หมู่บ้านคิริงาคุเระ ส่วนนารูโตะจับได้หมู่บ้านโคโนฮะ แต่ละคนเริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับโลกนินจา เวลาผ่านไปเร็วเหมือนลูกธนู เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วจนมาถึงปีที่ 15 นารูโตะเหมือนกับชีวิตก่อนหน้าเขาได้แต่งงานกับฮินาตะแล้ว และมีลูกสองคนคือโบรูโตะและฮิมาวาริเหมือนเดิม ในช่วงเวลาสงบสุขอันสั้นนี้เขาไม่ได้ละเลยหน้าที่เลยแม้แต่น้อย ตอนนี้พลังของเขาลึกเกินหยั่งถึง ตามการประเมินของเขาเอง เขาสามารถรับมือกับตัวเองเมื่อ 15 ปีก่อนถึง 3 คนได้อย่างเหลือเฟือ รูปลักษณ์ของเขายังคงเหมือนเดิม เพียงแต่ในแววตาเพิ่มความเป็นนักสู้ที่แข็งแกร่งมากขึ้น ตั้งแต่นารูโตะและพวกเขาเริ่มรับหน้าที่เป็นที่ปรึกษาด้านกำลังรบของแต่ละหมู่บ้านในปีที่ 2 โลกนินจาจะจัดการประลองใหญ่ขึ้นทุกปี โดยคัดเลือกผ่านการทดสอบหลายชั้นในแต่ละหมู่บ้าน เพื่อเลือกนินจาที่แข็งแกร่ง 100 คนมาทำการแข่งขัน ผู้ที่ได้อันดับ 10 คนแรกในท้ายที่สุด จะได้รับตำแหน่งเทนนินอันสูงสุด โดยตำแหน่งเทนนินในโลกนินจามีเพียง 10 คนเท่านั้น นินจาที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายของการประลองใหญ่ในแต่ละปี สามารถท้าทายเทนนินคนใดก็ได้ที่ดำรงตำแหน่งอยู่ก่อนหน้า หากการท้าทายสำเร็จก็สามารถแทนที่ผู้ถูกท้าทายและได้รับตำแหน่งเทนนิน ภายใต้การสนับสนุนของระบบนี้ หนุ่มแน่นและมีความสามารถ แม้กระทั่งนินจาที่ยังไม่หมดไฟ ต่างก็หวังว่าสักวันหนึ่งจะสามารถได้รับเกียรติยศอันสูงสุดของนินจา ในเช้าวันเปิดงานประลองครั้งใหญ่ นารูโตะมักจะมาถึงโรงน้ำชาแต่เช้าตรู่ เพราะวันนี้เป็นวันที่เพื่อนเก่าหลายคนของเขาจะได้มาพบกัน ทันใดนั้นร่างที่คุ้นเคยก็เดินเข้ามา นารูโตะสัมผัสได้และเผยรอยยิ้มบางๆ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ซาสึเกะ ซาสึเกะในตอนนี้มีบุคลิกที่ไม่เหมือนเมื่อก่อนที่เคยโดดเด่น แต่กลับกลายเป็นคนสุขุมอ่อนโยนและมีความเป็นผู้ใหญ่ ทั้งสองเริ่มพูดคุยเรื่องทั่วไป ทันใดนั้นประตูโรงน้ำชาก็ถูกเตะเปิดออกอย่างแรง ซาสึเกะเห็นดังนั้นก็ส่ายหัว พร้อมแสดงท่าทีว่าไม่แปลกใจและบอกว่ามาดาระคนนี้หลายปีแล้วก็ยังไม่เปลี่ยน มาดาระเดินเข้ามาอย่างรวดเร็วและมั่นใจ ทันทีที่เปิดปากก็ถามด้วยความเป็นห่วงว่าฮาชิรามะยังมาไม่ถึงหรือ ในตอนนั้นเองกระแสน้ำวนสีดำก็หมุนวนและบิดเบือนกาลเวลา โอบิโตะปรากฏตัวอย่างทรงพลัง เขามองไปรอบๆแล้วพูดพร้อมรอยยิ้ม ดูเหมือนว่าฉันไม่ได้มาคนสุดท้าย ทันทีที่พูดจบฮาชิรามะก็เดินเข้ามาจากประตู เหล่านินจาฝีมือเยี่ยมมารวมตัวกันอีกครั้งในโรงน้ำชา ความสามารถของทุกคนพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นเมื่อเทียบกับกว่า 10 ปีก่อน และด้วยบรรยากาศที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและการพูดคุย เวลาก็มาถึงช่วงเปิดงานประลองครั้งใหญ่ นารูโตะนำทีมเทนนินนั่งอยู่ตรงกลางของเขตผู้ตัดสิน เพื่อประเมินความก้าวหน้าของความสามารถนินจาในปีนี้ แต่ในขณะที่การแข่งขันด้านล่างกำลังดำเนินไปอย่างดุเดือด ท้องฟ้าจู่ๆก็เปิดออกเผยให้เห็นโยมิฮิราซากะสีดำสนิท โอซึซึกิที่ไม่เคยเห็นมาก่อนปรากฏตัวออกมาจากในนั้น ผู้มายืนลอยอยู่กลางอากาศและมองลงมาด้วยสายตาเย็นชา นารูโตะที่เป็นคนแรกที่สังเกตเห็นรู้สึกตกใจอย่างมาก นี่คือโอซึซึกิที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนเลย เขาลุกขึ้นกระโดดขึ้นไปในอากาศ และยิงลูกแก้วสัตว์หางขนาดเล็กใส่โอซึซึกิคนนั้น แต่ฝ่ายตรงข้ามกลับยิ้มเยาะอย่างไม่แยแส ลูกเล่นที่น่าเบื่อ พูดจบก็ยกนิ้วขึ้นดีดเบา ฮ่าฮ่าลูกแก้วสัตว์หางก็พุ่งขึ้นไปในอากาศเป็นมุม 90 องศา สุดท้ายมันก็กลายเป็นจุดแสงที่กระจายไปทั่วท้องฟ้า ขณะที่นารูโตะกำลังจะเริ่มการโจมตีระลอกที่2โอซึซึกิคนนั้นกลับเข้าไปในประตูมิติแล้ว เสียงของเขาดังลอยมาจากอากาศก่อนจะจากไป อุซึมากิ นารูโตะ มนุษย์ธรรมดาที่ปนเปื้อนพลังของตระกูลข้า จงใช้เวลาสุดท้ายของเจ้าให้เต็มที่เถอะ ความกดดันและความหวาดกลัวที่ทำให้หายใจไม่ออกปกคลุมไปทั่วทั้งบริเวณ จนผู้คนลืมแม้กระทั่งการกรีดร้องและการวิ่งหนี นารูโตะกำหมัดทั้งสองแน่น ผู้ที่มาไม่ใช่โอซึซึกินคินชิกิ หรือโมโมชิกิจากอดีตชาติ แต่เป็นโอซึซึกิที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อน ซาสึเกะและโอบิโตะเดินมาหานารูโตะและถามว่าเขาไม่เป็นอะไรใช่ไหม นารูโตะพยักหน้าตอบกลับ โอซึซึกิคนใหม่ นี่คงเป็นผลกระทบจากผีเสื้อที่เกิดขึ้นเมื่อเขาเดินทางข้ามเวลา โอซึซึกิมักจะทำงานกันเป็นคู่ ดังนั้นเขาจึงคาดเดาว่าต้องมีศัตรูอีกคนหนึ่ง ถึงเวลาแล้วที่โลกนินจาทั้งหมดจะเข้าสู่ช่วงเตรียมพร้อม ในขณะนั้นบนดาวเคราะห์ที่ถูกทิ้งร้าง โมโมชิกิและคินชิกิกำลังนั่งอยู่บนตอไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่แตกหัก ประตูมิติสีดำเปิดขึ้นอย่างกระทันหันด้านหลังพวกเขา โอซึซึกิที่เพิ่งไปถึงโลกนินจาเดินออกมาจากประตูนั้นอย่างช้าๆ